ค่ะจากวัยรุ่นเลือดร้อนมาดูคนคลั่งกันบ้างนะคะคลั่งขนาดไหนจู่ๆขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ตะโกนออกมาเลยค่ะว่าอย่ามาแย่งบัลลังก์ข้านะใครจะไปแย่งบัลลังก์ของคุณพี่ล่ะคะแต่ปรากฏว่าระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์คันอื่นก็เที่ยวเอาเท้าไปถีบเขาเคราะห์ดีนะไม่ล้มอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตวงกลมสีแดงภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคือจักรยานยนต์คันนึงเนี่ยเขาขี่อยู่เลนซ้ายนะคะแล้วก็ไปเห็นผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายเนี่ยเสื้อสีเขียวแล้วมีคุณแม่ซ้อนหลังมาด้วยนะ
ครับ อืม อุ๊ย
คือเขาเนี่ยไปถีบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายเสื้อสีเขียวเนี่ยค่ะเคราะห์ดีรถไม่ล้มแต่พอไม่ล้มอ่าไม่เป็นไรคันหน้ายังมีไปต่อค่ะ
อ๋อ อา
ไปเห็นรถชายชราคนหนึ่งนะคะขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ไปถีบเขาแต่คราวนี้คันที่สองเนี่ยล้มแล้ว
คันที่สอง อ๋อ นี่ครับ
นี่ผู้บาดเจ็บเห็นไหมคะลูกศรสีเหลืองๆเนี่ยอันนี้ล้มจริง
คัน คันที่สองที่เป็นคุณตาถูกไหมครับ?
ถูกต้องค่ะทีนี้ผู้เสียหายที่เป็นเอ่อเสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะเขาเห็นคุณตาล้มไงเขาก็เลยจอดสิคะลงไปช่วยแล้วก็พยายามจะขี่รถไล่ตามผู้ก่อเหตุเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะผู้เสียหายบอกว่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆเนี่ยแหละผู้ก่อเหตุก็มาถีบรถเธอเฉยเลยแล้วก็ตะโกนใส่บอกว่าอย่ามาแย่งบัลลังก์ของข้า
อ๋อ
หลังจากนั้นด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะแล้วก็ยังขี่รถไปก่อเหตุซ้ำอีกนะคะพอหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นเธอเอาคลิปไปโพสต์ปรากฏว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมาคอมเมนต์กันใหญ่เลยบอกเคยโดนเหมือนกันคนนี้แหละคนนี้แหละนะคะแล้วก็มีบางคนบอกคนนี้ไปขโมยของในร้านกาแฟเขาด้วย
อ้าว โอ
อ่ะลองไปฟังเพิ่มเติมจากผู้เสียหายกันค่ะ
้
เราก็บอกว่าจอดเลยนะขับรถชนคนน่ะทำไมไม่ลงมาดู ทำไมขับรถอย่างนี้เขาก็บอกว่าก็มันไม่ย่างมาลักอ่ะ
ฮะ
เออเราก็เราก็คิดละโอ๊ยไอ้นี่ประสาทไม่ดีแน่นอน
เอออันดับแรกเลยผมคิดนะ
แล้วมันก็บอกมันก็พูดจาหยาบ
อ่านะคะก็ดูแล้วดูทรงแล้วไม่น่าปกติเพราะว่าก็ไม่ได้มีใครไปแย่งบัลลังก์เขาอะนะคะล่าสุดตำรวจสภ.บ้านฉางจับผู้ก่อเหตุได้แล้วอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
ครับ
จับได้ที่ตลาดบ้านฉางนะคะพอเช็คอาการยังเมาสุราอยู่เลยนะคะพูดไม่รู้เรื่องก็เลยคุมตัวยึดรถเอาไว้แล้วก็แจ้งข้อหาเมาสุราและก่อความวุ่นวายค่ะ
ดีว่ายังไม่มีคนถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ หรือว่าทรัพย์สินเสียหายนะฮะ
อืม
แต่ถ้ามีใครไปแจ้งความเพิ่มเติมก็ว่ากัน